ถ้าสังเกตดูดีๆ หนังผีในจักรวาลนี้ ทุกเรื่องจะต้องมีสิ่งของอย่างหนึ่งที่ทำหน้าที่เป็นสื่อกลางให้กับวิญญาณ จนเราอาจจะไม่ได้ทันสังเกต ซึ่งมันก็เหมือนสิ่งของธรรมดาธรรมดาที่วางอยู่ในฉากเท่านั้น หนึ่ง ใน The Conjuring ภาคที่หนึ่ง คือกล่องเพลง สอง Annabelle และ Annabelle Creation คือตุ๊กตา Annabelle สาม The Conjuring สอง คือของเล่นแสดงภาพเคลื่อนไหว The Hooker Man สี่ The Nun คือกุญแจที่ได้จากศพของ Sister Victoria ห้า The Curse of La Llorona คือสร้อยคอของ La Llorona ในภาพยนตร์เรื่อง The Nun ไม่ได้อ้างอิงจากคดีของเอ็ดและลอเรนแต่อย่างใด แต่โบสถ์คาทา หรือคาทาโมนาโทรีเป็นสถานที่ที่เกิดเหตุในเรื่องนี้มีอยู่จริง และมีเรื่องเล่าถึงการพบเจอเรื่องลี้ลับและวิญญาณในที่แห่งนี้ด้วย แต่ไม่ได้ตรงกับเนื้อเรื่องในภาพยนตร์แต่อย่างใด เพราะเรื่อง The Nun ถูกแต่งขึ้นมาใหม่